มา ไปลุยกันครับกับเยอรมันลำนี้ เทียพิส เรือในตำนาน อ่ะ ก็ ครบดีครับ cover เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เลี้ยวผิดทาง ไปเกาะนี้เกาะใกล้นี้ก่อนนะ อ้อมลงไปนะครับ บังไว้บังไว้ เชน ยังไม่ต้องเชนดีกว่าระยะไกลอยู่ เดี๋ยวค่อยเชนเป็น AP นะ จำไม่ได้ด้วยว่าอัพการอะไรไป นานนะป่ะ ไปติด รถถัง ลืมทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนี้แต่ก็พอเล่นได้ กลับมาเล่นอยู่อาทิตย์หนึ่งฝึกฝีมือโดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่ภาพสวยมาก 45 กิโลบิสมาร์กนะครับ พี่น้องเลยพี่น้องเราเลย เรือพี่เรือน้องเรา คองเกรสนะ ครับ อะไรลูก ได้ คือเกมอะไร อ๋อ บิสมาร์ก21 กิโลนะครับ ความหมายสูงสุดแล้วด้วย โอ้หายเป้าหาย จอดรอเลย เพื่อนมองหน่อยเพื่อน อ่ะ ยิงแล้วจ้ะ เฮ้ยมีคนเห็น เสียดายนะครับ นกบินกันว่อนเลยตอนนี้
Provide anti-aircraft fire support.
อยาก support เหลือเกินนะ21 โล รอตั้งป้อมรอยิงอยู่นะ มา นิดสักหน่อยก็ยังดีหูเบรกเหรอ นิดเดียวฮะ เป็นโลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะ เจ็บพิษก็ไม่ใช่กระจอกนะจ๊ะ จะมายิงอะไรกันขนาดนั้น
Torpedoes to starboard.
ยิงติดหินหรอก อ้าวยอกเท้าอยู่นี่เองเธอ
We've spotted the submarine.
ไฟไหม้ไปดี Look at me
All stations, concentrate fire on the target.
เรือดำน้ำเลยระยะนะยิงไม่ได้ เล่นกับเราเหรอเนี่ย13 โลครับ Z23 ออมทันหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ไม่โดนออมทันซะด้วย มา
All stations, concentrate fire on the target.
จุดไฟไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้บวกดิ โดนเท่าไหร่ โดนแต่ไม่แตกด้วยอะไรเนี่ย เบสมาร์กอ่ะ เดินหน้าเหรอ พัดเข้าไปจ้า โดนไหม โดนนิดหน่อยพันร้อย โอ้โหสาดมาเต็มลำเลย
All stations, concentrate fire on the target.
ได้
Hull breach. We're taking on water quickly.
อยากเล่นจ้า จัดไป
Spotter returning to ship.
อุตส่าห์ปล่อยแล้วนะจ๊ะ
Problem solved, sir.
โอเค 6 5 4 เบรกใช่ไหม เดี๋ยวเผาเลยจ้ะเดี๋ยวเผาเลย มา คุณเล่นกับเราอย่างนี้ผมปล่อยคุณแล้ว คุณไม่ยอม คุณมาทักมาสะกิดเรา
Attention. Reporting the target position.
จัดไป อย่าให้เสีย ดูดิ ดูดิ โอ้ย เต็มลำ ไฟไม่ไหม้ด้วยอ่ะ เรียบร้อย very good ไป ละทิ้งด้านนู้นครับ มาเล่นด้านนี้ฮะ
All forces, capture that area.
มา เอาในครับ เราสาย บุกทะลวงอยู่แล้วฮะ ทะลวงฟันหน่วยทะลวงฟันของแท้ เดี๋ยว ตีอยู่ไหน ตีอยู่นี่ เดี๋ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะอยู่นู่น มา ของเกรดของกลาดคลองกลาดคลองกลาด เรือบรรทุกเครื่องบินเหลืออีกลำหนึ่งเหรอ ไหนอ๋อฟอร์ด้าทางนู้น เหลืออะไรนะ ใช่ปะ โปรบีด้า เจ็ด โดนไหม โดนนิดหน่อย คนเห็นเราแล้ว ทำไหนดี โอกาสถูกด้วย หันมาดิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
Attention.
ผมอีก 3,000
All stations requesting fire on the designated target.
ไปไหน
The ship is on fire!
อันนี้ก็ น่ารับทานมาก อันนี้ก็น่ารับทาน โอ้โห บิสมาร์คยิงเข้ามาครับ
Torpedo tubes destroyed! Enemy destroyer sighted.
บิสมาร์คเข้ามาเมื่อกี้ยิงเรามานะครับ
Torpedoes to port. Torpedoes to port.
2,000 อะไร อ๋อ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า สี่ โอ้ไปซะก่อน โดนไหมเนี่ยอึ๊บ โอ้ยนิดหน่อยดกปืนพังไปจ้ะ จมไหมยังไม่จม มาโอเคพร้อม
The ship is on fire!
โอ้ติดไฟดีจ้ะ มาโดน ดูท่าเหมือนจอดนะ หลบก่อนหลบก่อน
Torpedoes to starboard.
ปล่อยต่อมาซะด้วย
Concentrate fire on the enemy warship. Torpedoes to starboard. The ship is on fire. Torpedoes to starboard.
โอ้โห หลบเฉย
Torpedoes to starboard.
ไหนไหน โอ้ปล่อยควันกันหมดเลยถอยก่อนถอยก่อน
Concentrate fire on the designated target.
Enemy cruiser foundered.
โอ้ เรียบร้อยโดนเผา ถ้ามันไม่อยู่ในควันนะเก็บไปแล้วจริง แนะนำยิง65โอเคจะได้อยู่ อ่ะคลิปนี้พา เทียพิษ มาจมจริงๆนะครับ ตามประวัติศาสตร์ บิสมาร์คเทียพิษ ชมกันตรงนี้เลย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ